สวัสดีค่ะ อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดค่ะ ครม.เคาะแล้วอนุมัติเงินช่วยเหลือเยียวยาแท็กซี่และจักรยานยนต์รับจ้างที่อายุ 65 ปีขึ้นไป ซึ่งได้รับผลกระทบจากโควิด-19 และอยู่ในพื้นที่สีแดงเข้ม 29 จังหวัดนะคะ ก่อนรับฟังข่าวสารฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามรับฟังข่าวสารจากทางช่องเราได้ค่ะ คณะรัฐมนตรีอนุมัติช่วยเหลือ แท็กซี่และจักรยานยนต์ในพื้นที่สีแดงเข้ม 29 จังหวัดรับสูงสุด 10,000 บาท รายละเอียดนั้น จะได้รับเงินกันในวันไหน มารับฟังข่าวสารจากทางช่องเราได้เลยนะคะครม.มีมติอนุมัติช่วยเหลือเงินแก่แท็กซี่และผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างในเขตพื้นที่ 29 จังหวัดสีแดงเข้ม แต่ข้อแม้สำหรับผู้ที่จะได้รับเงินเยียวยาสำหรับแท็กซี่และจักรยานยนต์รับจ้างนั้นจะต้องอายุเกิน 65 ปีขึ้นไป และต้องไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 39 และ 40 นะคะ นายธนกรวังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีแถลงข่าวภายหลังการประชุมว่าคณะรัฐมนตรีมีโครงการช่วยเหลือผู้ขับขี่รถรับจ้างซึ่งคือแท็กซี่และจักรยานยนต์รับจ้างที่อายุเกิน 65 ปีนะคะ และได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด-19 ในพื้นที่ 29 จังหวัดสีแดงเข้มควบคุมสูงสุด โดยมีกรอบวงเงิน 166 ล้านบาท ซึ่งกลุ่มเป้าหมายมี 2 กลุ่มด้วยกันนะคะ คือแท็กซี่ และจักรยานยนต์รับจ้าง 3,776 ราย โดยเงื่อนไขก็คือ สำหรับพื้นที่ 13 จังหวัดสีแดงเข้ม จะได้รับคนละ 5,000 บาท เป็นเวลา 2 เดือนค่ะ รวม 10,000 บาทนะคะ ได้แก่ผู้ที่อยู่ในจังหวัดกรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร ฉะเชิงเทรา ชลบุรี อยุธยา นราธิวาส ปัตตานี ยะลา และสงขลาค่ะ ส่วน 16 จังหวัดสีแดงเข้มที่ประกาศล่าสุดเพิ่มเติม จะได้รับ 5,000 บาท 1 เดือน ได้แก่คนที่อยู่ในจังหวัดกาญจนบุรี ตาก นครนายก นครราชสีมา ประจวบคีรีขันธ์ ปราจีนบุรี เพชรบุรี เพชรบูรณ์ ระยอง ราชบุรี ลพบุรี สิงห์บุรี สมุทรสงคราม สระบุรี สุพรรณบุรี และอ่างทองค่ะ โดยจะต้องมีรายชื่ออยู่ในฐานข้อมูลกรมการขนส่งทางบก และไม่เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 39 และ 40 ในระบบประกันสังคมนะคะ โอนเงินผ่านพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชน คาดว่าจะจ่ายเงินรอบแรก 8-12 พฤศจิกายน ย้ำ 8-12 พฤศจิกายนรอบแรก และรอบ 2 22-26 พฤศจิกายน นี่คือข่าวดีของกลุ่มผู้ขับขี่รถยนต์สาธารณะรับจ้างได้แก่แท็กซี่และจักรยานยนต์รับจ้างนะคะ